คุณกำลังฟัง Runner's Journey Podcast สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับ Runner's Journey Podcast นะครับ ตอนที่ 265 นะครับ ก็พยายามจะทำสม่ำเสมอเนาะ แต่ว่าก็โอกาสที่จะ ได้ทำ ต่อเนื่องทุกวันนี้ต้องขออภัยจริงๆ พยายามจะทำต่อเนื่อง แต่ว่าก็ติดนั่นติดนี่นะฮะ ก็ต้องไป เจอนั่นเจอนี่ แล้วก็โอกาสที่จะทำทุกวันจริงๆก็ค่อนข้างยาก ก็พยายามจะทำให้ได้สัปดาห์ละประมาณ 3 ตอนเป็นอย่างน้อยนะครับ ก็เข้าใจนะฮะ เข้าใจว่าถ้าคนติดนะฮะ หรืออยากฟังต่อเนื่อง ทุกวันเปลี่ยนไปทุกตอน วันละตอนนี่ก็เข้าใจนะ เพราะตัวเองก็เป็นคนติดพอดแคสต์เหมือนกันนะฮะ อย่างติดของ บางรายการเนี่ยถ้าวันไหนไม่มีอัพใหม่ๆนี่ก็รู้สึกแบบโอ้โห นะก็เลยต้องพยายามหา เวลา ทำพอดแคสต์ในทุกๆวันให้ได้นะครับ ตอนนี้ก็เป็นช่วงเช้าตี 5นะฮะ ปกติก็จะตื่นตี 4 ตอนนี้ เข้าสู่เดือนมีนาแล้วนะครับ ก็ เป็นยังไงบ้างครับกับการวิ่งในเดือนที่ผ่านไปนะครับ ส่วนตัวผมเองก็วิ่งไปประมาณ370 380 เนาะ จริงๆตั้งเป้าไว้400นะครับ แต่ว่าวันสุดท้ายเผอิญมีปาร์ตี้นะก็เลยยกเลิกไป ก็เลยเป็น300ประมาณ370กว่า380นะฮะขาดไปประมาณ20กว่าโลนะครับ ก็จะครบ400แต่ก็อย่างที่บอกนะฮะว่าการตั้งเป้ามันก็คือการทำให้เรา หาวิธีไปให้ถึง target ให้ได้นะครับ ไม่ว่าจะงานหนักหรืองานติดงานอะไรก็ตามก็พยายามหาอย่างช่วง10วันสุดท้ายของเดือนกุมภาซึ่งมันมี28วันค่อนข้างยากที่จะทำให้ครบ400ต่อเดือนเนาะ ก็ต้องไปวิ่งบนเขาไปเจอไปสัมภาษณ์เนาะไปสัมภาษณ์ทั้งโปหนำเอกอัลตร้าแล้วก็ ไปเจอกับปอโดดเดี่ยวนะฮะเป็นทริปเชียงใหม่เชียงรายแล้วก็อุตรดิตถ์นะฮะ10วันนะครับก็หาจังหวะโอกาสนะฮะก็บางทีก็ต้องเลือกที่พักที่สามารถวิ่งได้โดยไม่ต้องห่วงเรื่องฝุ่นควันก็ ผมก็บางทีก็มีวิ่งในลู่วิ่งช่วงกลางวันนะฮะตอนเช้าไปถ่ายกลางวัน กลับมาที่พักนะฮะก็วิ่งในลู่วิ่ง5โล10โลก็ยังดีตอนเย็นก็ออกไปถ่ายนะฮะก็ประมาณนั้นนะฮะแต่ก็ได้พาตัวเองไป ออกไปเจอ ออกไปวิ่งนะฮะ ก็ สร้างโอกาสให้ตัวเอง ได้นะฮะก็จริงๆก็ไม่มีเงื่อนไขหรอกนะฮะ ระหว่างข้ออ้างกับเงื่อนไขนี่มันอยู่ ใกล้กันมากนะครับเอาล่ะ วันนี้จะชวนคุยเรื่องอะไรนะฮะจริงๆประเด็นในการคุย น่าจะมีหลายประเด็น ที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ของ podcast Runner Journey ผมได้ไอเดียจากที่ไปอ่านมาแล้วก็มีผู้ฟังหลายหลายคนบอกว่า หนังสือที่ไปอ่านมาเอามาเล่าก็ดีนะฮะ หรือ ไปสัมภาษณ์ใครแล้วก็ มีเบื้องหลังมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยมีเขาเรียกว่าอะไรความสำเร็จนะฮะมีเทคนิคของแต่ละคนเอามาเล่าก็ดีนะฮะหรือตารางซ้อมส่วนตัวของตัวเอง ก็น่าสนใจเพราะว่ากำลังเข้าสู่โปรแกรมนะฮะวิ่งพยายามวิ่งให้ได้ต่ำกว่า50นาทีอันนี้ก็คุยกับเจเลอยู่ผมเป็นลูกศิษย์โค้ชเจเลเนาะ ก็พยายามที่จะ กลับเข้าสู่ตารางซ้อมน้ำหนักก็ตอนนี้ก็ เริ่มจะลดลงนะฮะจาก73นะฮะตอนไปโป่งแยง73กิโล โป่งแยง100ไมล์73กิโลแบกน้ำหนักไปอย่างนั้นนะ ปัจจุบันเหลือ66นะฮะก็ลดไป7โลนะครับก็ลดไป7โล ก็ค่อนข้างจะ มีเป้าหมายใหม่นะฮะปีนี้นะฮะตั้งเป้าอันนี้ตั้งเป้าส่วนตัวเนาะก็พยายามจะวิ่งให้ได้ต่ำกว่า50ซึ่งผมก็เห็นว่าบางคนก็ทำได้แบบง่ายๆสบายในการซ้อมของแต่ละคนอันนี้ก็ สถิติใครสถิติมันเนาะสถิติผมดีที่สุดคืออยู่ที่6ไม่ใช่6 52 กว่าๆนะฮะในงานSee You Tomorrow Run มั้งนะฮะในงาน See You Tomorrow Run ที่สัตหีบนะครับก็นานมาละนะประมาณปีนึงได้มั้งนะฮะ ก็พยายามจะกลับมาทำสถิติ50ต่ำกว่า50นะครับก็ได้ไอเดียจากเจเรนั่นแหละนะครับส่วน plan ต่อไปก็น่าจะลงไตรสักงานหนึ่งแล้วก็ปีท้ายปีนะตั้งใจว่าจะไป ถนน100โลหรือไม่ก็ ultra trail 100กิโลก่อนนะครับส่วนภารกิจ100ไมล์นี่คิดว่าปีนี้น่าจะยังทำไม่ได้นะก็ พยายามให้ตัวเองไม่เจ็บซะก่อนนะฮะเพราะเดี๋ยวจะทำไม่สำเร็จก็พยายามที่จะทำ100โล ถนนกับ100โลเทรลให้ดีที่สุดภายในปีนี้นะฮะไม่รู้ว่าเป็นงานใดงานหนึ่งอาจจะวิ่งเองหรืออาจจะไปงานใดงานหนึ่งก็ตามนะครับเอาล่ะวันนี้ชวนคุยเรื่องเอกอัลตร้านะฮะ กับเรื่องจริงที่ไปเจอมาอัลตร้าเอกอัลตร้าพลังผักกับ7เรื่องจริงที่เจอมานะครับก็ไปถ่ายเอกอัลตร้าเนาะที่เชียงใหม่นะครับก็ เอกเป็นคนน่ารักเนาะก็เป็นยูทูบเบอร์นะฮะเป็น นักวิ่งระดับถ้วยรางวัลนะฮะเป็นประธานชมรมนะครับ อันนี้คือ ผมก็ไปถ่ายเอกมา2วันนะก็คือไปถ่ายที่ห้วยตึงเท่านะฮะไปถ่ายห้วยตึงเท่าเสร็จแล้วก็ ไปถ่ายที่ร้าน เนี่ยเขาปัจจุบันเขาก็มีร้านเป็นของตัวเองเนาะ ก็หลังจากที่มีอยู่หลายสาขาปัจจุบันก็เหลือ1สาขาไปถ่ายที่บ้านนะฮะไปถ่ายที่บ้านแล้วก็ไปไลฟ์กันนะครับจากนั้นวันรุ่งขึ้นก็เข้าสู่เทรลนะครับก็เอกเขาก็ไปทำคลิปนะฮะถ้าใครได้เห็นก็จะนั่นแหละครับประมาณนั้นก็ไปดอยผ้าขาวน้อยนะครับแล้วผมก็ตามไปเก็บบรรยากาศการทำงานของเขาก็คือให้เห็นมุมของการเป็นยูทูบเบอร์ไปถ่ายคลิปวิ่งท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ไปปาร์ตี้ enjoy กับเพื่อนๆในกลุ่มนักวิ่งนะครับตกเย็นของเมื่อวานก็ไปที่ เรียกว่าไปวิ่งที่สนาม700ปีกับ ชมรมเต่ารันนิ่งนะครับ ก็ได้เห็น ตัวตนเนาะได้เห็นความเป็นเอกอัลตร้าก็ ประทับใจนะฮะแล้วก็ไปดูรองเท้าของเขาด้วยนะครับเอาล่ะผมจะเข้าสู่7เรื่องจริงที่เจอมากับเอกอัลตร้าพลังผักนะครับ เรื่องแรกนะฮะเรื่องที่1นะฮะ อาชีพของเขา นะฮะหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะนักวิ่งนี่มีอาชีพอะไรเห็นเอกวิ่งเยอะนะฮะหรือบางคนวิ่งเยอะนี่เขามีอาชีพอะไรนะครับเอกเนี่ยเขาจบทางด้าน ช่างนะช่างคอมนะฮะ ช่างคอมเทคนิคคอมมานะครับก็ จบมาก็เริ่มงานที่เป็นผู้ช่วยช่างคอมนะครับต่อมาก็ มาเปิดร้านของตัวเองเป็น ซ่อมนะฮะซ่อมคอมซ่อมเครื่องถ่ายเอกสารเป็นหลักในยุคที่แบบเฟื่องฟูข้าราชการอะไรเงี้ยเครื่องถ่ายเอกสารของสำนักงานออฟฟิศข้าราชการนะ ก็เติบโตก้าวหน้าเนาะ มีหลายสาขามากนะมีประมาณ 3-4 สาขานะครับก็มีลูกน้อง มีพนักงานนะฮะแล้วก็มีเปิดร้านเป็นของตัวเองนะครับ จนวันหนึ่งวันนี้นี่เองนะฮะก็คือปัจจุบันเนี่ย ด้วย มันเป็นช่วงขาลงของ เครื่องถ่ายเอกสารคอมพิวเตอร์ PC เนาะมันก็อยู่ในมือถือหมดนะฮะ การถ่ายเอกสารก็หมดไปนะก็เหลือเป็นพวก PDF ที่ส่งไฟล์นะฮะปัจจุบันงานก็เริ่มลดน้อยลงนะแต่ว่าก็มีไอเดียที่จะไปหาธุรกิจใหม่ๆเนาะ ก็ปัจจุบันผมก็ไปตามถ่ายเขาก็ทำงานอยู่ที่ เครื่องร้านถ่ายร้านซ่อมเครื่องถ่ายเอกสารแล้วก็ร้านซ่อมคอมแต่ส่วนใหญ่จะซ่อมเครื่องถ่ายเอกสาร เครื่องปริ้นนะเครื่องปริ้นจริงๆไม่ใช่เครื่องถ่ายเอกสารอย่างเดียว เครื่องปริ้นเป็นหลักนะครับ จะว่าคนน้อยก็ไม่เชิงนะหมายถึงลูกค้าน้อยไม่เชิงเพราะว่าตอนไปถ่ายเนี่ย ปรากฏว่ามีลูกค้ามารอคิวนะฮะอยู่2เจ้าอาจจะเป็นว่า เปิดร้านช้าเพราะมัวไปถ่ายกับผมเนาะ ก็พอไปถึงปุ๊บก็ จะมีลูกค้ามายืนรออยู่แล้วนะก็ ผมก็ได้มีโอกาสไปสัมภาษณ์ลูกค้าเนาะเขาก็บอกว่าซ่อมกับเอกมา ตลอดนะอาจจะด้วยอัธยาศัยนะฝีมือด้วยนะฮะ ก็รู้สึกว่าเขาก็ บริการดีนะเพราะว่างานนี้เป็นไม่ใช่งานแบบเทคนิคอย่างเดียวมันคืองาน service นะฮะก็ service บริการซ่อมนะฮะซ่อมเครื่องปริ้นนะเครื่องปริ้นนะครับ ก็นั่นคือ part แรกชีวิตของการทำงานนะครับ อย่างที่สองนะเรื่องของความรักแน่นอนหลายคนแซวนะแซวว่าเขาเป็นคนกลัวเมียเขาก็แซวตัวเองเนาะ ปัจจุบันภรรยาหรือเมียเนี่ยก็เป็นครูสอนเคมีนะฮะ ก็ผมก็ได้ไปเจอด้วยนะเจอด้วยแล้วก็ผมไปสัมภาษณ์นะ ก็เอามาเมาส์เอามาเล่ากันให้ฟังนะก็เป็นภรรยาเขาจะเป็น ครูสอนเคมีนะพบรักกันตั้งแต่อายุเด็กๆเลย16นะฮะ คบกันมานานมากนะเพราะว่าครอบครัวของทั้งคู่รู้จักกันที่เอามาเล่าอย่างนี้เพราะว่า ผมก็ถามเอกว่าเล่าได้ไหมเนี่ยคือ เพราะว่า ผมว่า น้อยคนนักในปัจจุบันที่จะแบบว่าคบกันตั้งแต่ เด็กๆอ่ะตั้งแต่16นะ16แล้วเขาก็บอกว่าเขาก็หนีไม่หลุด สลัดไม่หลุดอันนี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันมันแปลว่าอะไรนะ ก็คบมาตั้งแต่เด็กๆจนปัจจุบันนี้ก็โอ้แต่งงานกันมาแล้วก็ยังไม่มีลูกเนาะยังไม่มีลูกเหมือนจะยังไม่พร้อมหรือยังจะ อาจจะยังไม่รู้สึกว่า พร้อมนะแต่ผมก็บอกเขาบอกว่า พร้อมไม่พร้อมนี่มันก็ เมื่อมีมันจะพร้อมเองนะชีวิตมันก็จะพร้อมเองแล้วเติมเต็มเองนะแต่ว่ามันก็ เป็นเรื่องของเขาเนาะ ก็ปัจจุบันก็เลี้ยงหลานเป็นหลักนะฮะหลานมีหลานน่ารักนะฮะก็มาอยู่ที่บ้านนะแล้วก็ได้มีโอกาสไปสัมภาษณ์กับครูนะครูสอนเคมีที่เป็นคู่ชีวิตนะฮะก็เป็นคนเรียบร้อยนะแล้วก็ มีประโยคนึงที่ผมสัมภาษณ์ว่า ทำไมเขาถึงชอบวิ่งวิ่งไกลวิ่งเยอะอะไรเงี้ย ครูที่เป็น ภรรยาหรือเมียเนี่ย เขาบอกประโยคนึงนะซึ่งโอ้โหฟังแล้วแบบ นะ เข้าใจเลยนะเขาบอกว่าเอกเนี่ย ชีวิตเนี่ยจะอยู่ในกรอบมากเนี่ย ทั้งเรื่องครอบครัวนะฮะแล้วก็เรื่องงานนะชีวิตจะอยู่ในกรอบมาโดยตลอดนะ มีแต่เรื่องวิ่งนี่แหละ มีแต่เรื่องวิ่งเป็นสิ่งเดียวเท่านั้นในชีวิตของเราที่ทำให้เขารู้สึกมีอิสระโอ้โห ฟังแล้วก็แบบก็เข้าใจว่าทำไมมันถึงวิ่งเยอะนะฮะ นั่นก็เป็น เรื่องของความรักนะคบรักมาตั้งแต่อายุ16นะก็เป็นคู่รักที่เหนียวแน่นยาวนานนะปัจจุบันอายุเขาก็30กว่าแล้วนะ อายุ30กว่าห่างจากผม10ปีนะก็จริงๆหน้าเด็กนะจริงเดี๋ยวไม่ใช่เด็กละแต่ว่า หน้าเด็กนะอายุก็ห่างจากผม10ปีนะครับ เอาละนั่นคือเรื่องของความรัก ข้อ3นะเรื่องจริงที่ไปเจอมาเรื่องจริงที่3เนี่ยบ้านฮะ ผมไม่เคยเจอบ้านใครที่ สะอาดเป็นระเบียบ แล้วก็ เรียบร้อยนะเรียบร้อย มากๆนะฮะก็ไปเจอนะข้างนอกบ้านเนี่ยบ้านก็เป็นบ้านเดี่ยวบ้านเดี่ยว2ชั้นนะก็มีพ่อตาแม่ยายแล้วก็มีภรรยาอยู่แล้วก็ มีหลานมาอยู่บ้างเป็นบางครั้งด้านนอกเนี่ยก็จะเป็นเครื่องปริ้นเนี่ยวางอยู่ซ่อมอยู่ประมาณ 20-30 ตัวดูรกนะแต่เรียง ดูรกแต่เรียงมันรกเพราะว่ามันเป็นเครื่องที่เปลือยๆปิ้นๆอ่ะเครื่องเปลือย แต่พอเข้าไปในบ้านเท่านั้นแหละครับคุณผู้ชมครับ มันเหมือนกับบ้านตัวอย่าง บ้านตัวอย่างโซฟาวางไม่มีอะไรวางบนโซฟา นะแล้วก็มีโต๊ะมีตั่งวางมีโต๊ะวางไปดูที่ ชั้นวางจานแก้วกาแฟวางเรียงเป็นระเบียบมีการคว่ำไม่มี คือทุกอย่างเหมือนถูกเซตแล้วก็เอกก็บอกว่า พี่ครับที่เห็นอยู่นี่ผมไม่ได้ เซตเพื่อรอพี่ถ่ายนะ แต่มันเป็นแบบนี้ทุกวันอยู่แล้วโอ้โหผมเห็นแล้วแบบ คือ เดี๋ยวอยากให้ดูในรายการชีวิตเราวิ่งเนาะ เสร็จแล้วก็ผมขึ้นไปบนชั้น2ระหว่างบันได ไปที่ห้องทำงานก็จะเจอรองเท้า ก็ถ้าใครได้ดูคลิปเนี่ยก็เป็น ถ้าได้ดูคลิปของ YouTube หรือ Runner Journey ที่ไปถ่าย รองเท้าของเอกอัลต้าก็จะเป็นอย่างนั้นน่ะ ก็ดูเรียบร้อยนะขนาดรองเท้ายังวางเป็นระเบียบเรียบร้อยมีกล่องมีตู้รองเท้าเป็นระเบียบมากนะฮะแล้วก็ได้เข้าไปในห้องทำงาน ผมพบเรื่องน่าทึ่งมากๆนะผมพบว่าเอกอัลต้านี่ไม่ใช่คนธรรมดานะ ถ้วยรางวัลเนี่ย ถ้วยวิ่งนะฮะส่วนใหญ่จะเป็นถ้วย มาราธอนนะถ้วยมาราธอนของภาคเหนือของ ไปแข่งที่สุโขทัยไปแข่งที่นั่นที่นี่เนาะเขาอยู่เชียงใหม่เนาะ เป็นถ้วย overall นะไม่ใช่ถ้วยแบบว่า ถ้วยรุ่นอายุเนาะแต่ก็มีทั้งรุ่นอายุและ overall ใครได้ถ้วย overall นี่ก็แปลว่าเจ๋งจริงอะ่ะเขาวิ่ง3ต้นๆอ่ะ32เท่าไหร่นี่แหละนะฮะ 3.26 หรือ 25 นี่แหละนะฮะมาราธอนนะ คือวิ่งดีมาตั้งนานแล้วนะฮะแล้วก็เริ่มวิ่งมาก่อนทำ YouTube นะครับเพราะฉะนั้นการที่เราเห็นเขาทำ YouTube เนี่ย ก่อนหน้านั้นหลายปีเขาวิ่งมานะครับวิ่งมาแล้วก็คว้าถ้วยรางวัลมาเยอะมากนะบนชั้นก็จะมีหลายรางวัล ถ้วยรางวัลของคนส่วนใหญ่ก็จะวางไว้บนสุดเนาะ วางไว้บนสุดวางเรียงกันมีเหรียญวางเรียงรายละเอียดนะฮะแบ่งแยกประเภทเนาะ วางโอ้โห เดี๋ยวอยากให้ดูในรายการมากแล้วก็ถัดลงมาก็เป็นหนังสือนะหนังสือในตู้หนังสือก็จะมีหนังสือเกี่ยวกับคอม หนังสือเกี่ยวกับหุ้นนะเขาก็เล่นหุ้นด้วยหนังสือเกี่ยวกับ พัฒนาตัวเองนะหนังสือ how to ต่างๆนะครับก็ เป็นยูทูบเบอร์เป็นนักวิ่งเป็นช่าง ซ่อมปรินเตอร์ที่รักการอ่านนะฮะเพราะฉะนั้นเราจะเห็นเขาได้ไอเดียได้คำคมมีการพูดเนี่ยมีคำดีๆโดนๆผมว่ามาจากการอ่านหนังสือนี่แหละนะฮะนั่นก็คือบ้านนะบ้านของเขาที่เป็นระเบียบสะอาดนะแล้วก็เรียบร้อยมากนะ ทุกสิ่งที่มองไปเหมือนห้องตัวอย่างเหมือนบ้านตัวอย่างนะฮะแล้วก็ได้ไปเห็นรางวัลถ้วยรางวัลของเอกอัลต้า เป็นคนที่วิ่ง เก่งตัวจริง แบบได้การันตีด้วยรางวัลถ้วย overall นะครับ นะฮะ ก็นั่นคือบ้านนะฮะข้อที่4สิ่งที่ไปเจอมานะฮะ ก็คือ ต่อยอดเรื่องถ้วยรางวัลถ้วย overall นะฮะหลายงานมากนะฮะแล้วก็ มันมีเหรียญนะฮะแล้วก็มี เหรียญอัลต้าเนี่ย วิ่งมาไม่ต่ำวิ่งร้อยมาไม่ต่ำกว่า20กว่าครั้งแล้วนะฮะ ไกลสุดเนี่ย ระยะไกลสุดที่เขาเคยทำได้นะฮะก็คือ ไม่นับอินทนนท์เนาะ อินทนนท์นั้น อินทนนท์นั้นไม่จบนะแล้วมีโป่งแยงร้อยไมล์อันนั้นจบนะแต่ระยะ ไกล หรือระยะที่ประทับใจที่สุดก็คือ การวิ่งที่ม.เกษตรนะ24 ชั่วโมงนะฮะเขาวิ่งตั้งแต่ 4 โมงเย็นนะ วันนี้ไปจบ 4 โมงเย็นวันพรุ่งนี้นะ วิ่งไป150 กิโลเมตรโหคิดดู นะฮะ ไม่ใช่คนธรรมดานะไม่ใช่คนธรรมดาจริงๆนะ ก็เป็นคนที่ เขาถึงเรียกว่าเอกอัลตร้าพลังผักนะ ก็เป็นสายอัลตร้าอย่างแท้จริง24 ชั่วโมงวิ่งได้150 กิโลนี่ไม่ใช่ธรรมดานะครับนะคุณผู้ชมครับ ไม่ใช่ธรรมดานะฮะ ข้อที่5เรื่องจริงที่เจอคือเขาเป็นยูทูบเบอร์สายวิ่งที่พยายามสร้างความแตกต่างนะฮะ เขาใช้ความละเอียดในการตัดต่อนานมากนะเขาใช้โปรแกรม KineMaster นะซึ่ง ไม่ได้ตัดที่ PC เนาะไม่ได้ตัดเครื่องเดสก์ท็อปตั้งโต๊ะแต่ตัดที่มือถือนะฮะ ในคลิปเนี่ย1นาทีในการทำของเขาเนี่ยคลิป1นาทีที่พวกเราดูเนี่ย เขาใช้เวลานาทีละ1ชั่วโมงนะแปลว่า ถ้าคลิป10นาทีเขาจะทำอยู่10ชั่วโมงนะฮะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นก็ควรค่าแก่การดูมากๆนะก็ชวนกันไปดูคลิปของเรา คลิปไหนยาวก็แปลว่าเขาใช้เวลานานมากนะ แล้วเขาใช้ หาความแตกต่างในการสร้างงานก็คือเขาก็จะใช้ความสงสัยนี่แหละนะตั้งโจทย์ขึ้นมานะตั้งโจทย์ขึ้นมาว่าถ้าเราวิ่งขึ้นดอยสุเทพแข่งกับจักรยานจะเป็นยังไง เราวิ่งแข่งกับเคอรี่จะเป็นยังไงนะแล้วเราวิ่งจนแบตหมดจะเป็นยังไงอะไรประมาณเนี้ยนะ หรือเราถ้าวิ่งตั้งแต่สวนเปิดจนสวนปิดเนี่ยจะได้กี่กิโลนะฮะนั่นแหละก็คือเอกอัลต้าพลังผักเนี่ยเป็นยูทูบเบอร์สายวิ่งที่ สร้างความแตกต่างจริงๆนะครับ นั่นคือข้อ5นะข้อ6พลังผักแน่นอนนะฮะพลังผักเริ่มย้อนไปเมื่อ10กว่าปีก่อนน่าจะ14ปีได้แล้วนะฮะก็เริ่มมาจากครอบครัวนะฮะครอบครัวเริ่มกินนะฮะเริ่มกินเพื่อเรื่องสุขภาพอะไรก็ตามพอกินมาเรื่อยๆก็เริ่มติดนะเริ่มเห็นว่ามันดีนะ ก็แต่ว่าปัจจุบันนี้วิธีการกินผักของเอกก็จะง่ายหน่อยก็คือ เป็นสายเจที่กินไข่กินไข่นะก็ ไข่ทอดไข่เจียวไข่อะไรก็ได้เพื่อให้เห็นว่าง่ายเขาพยายามจะ ทำให้ทุกคนเห็นว่าการกินเจการกินผักของเขาเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากนะ ก็ ไปกินเป็นเจเขี่ยก็คือ ง่ายที่สุดเท่าที่จะกินได้แล้วก็จะมี เขาเรียกว่าอะไร โปรตีนเกษตรพกติดไว้เวลาลงในแข่งในเรสนะฮะก็จะ พกไปด้วยแล้วก็ เอาแบบง่ายๆมีข้าวมีโปรตีนเกษตรก็จบหรือว่ามีข้าวมีไข่ อะไรก็จบเพราะฉะนั้นพลังผักเนี่ยอยู่มา14ปีแล้วก็คิดว่าทำต่อไปนะครับก็มีบ้างที่แบบรู้สึก แต่เขาก็รู้สึกว่าเนื้อสัตว์เนี่ยมันคาวแล้วนะ อาจจะเป็นว่า เพราะว่าเขาไม่ได้ กินมานานนะฮะก็ปัจจุบันก็ยังคงเป็นพลังผักอยู่นั่นเองแล้วก็แน่นอน พลังผักพลังการวิ่งมันใช้คาร์บเป็นหลักนะส่วนโปรตีนก็พยายามกินเสริมจาก ไข่จากโปรตีนจากพืชนะฮะแทนทดแทนเอานะครับ นั่นคือข้อ6พลังผักข้อ7นะประธานชมรมเต่ารันนิ่ง เขาเป็นประธานชมรมคนแรกนะ ของเต่ารันนิ่งและคนเดียวมาต่อเนื่องยาวนานนะฮะ สมาชิกนี่มี น่าจะหลายร้อยนะประมาณ200นะเท่า ที่บอก แล้วก็ เป็นเขาเรียกศูนย์รวมของสมาชิกชมรมเนาะก็พาไปวิ่งด้วยกันทำกิจกรรมหลากหลายด้วยกันแล้วก็เป็นประธานคนแรกและคนเดียวนะครับก็ เต่ารันนิ่งก็จริงแต่ว่าวิ่งเร็วมากนะฮะนั่นก็คือเอกอัลต้าพลังผักนะครับย้อนไป ไล่ตั้งแต่ข้อ1ถึงข้อ7เนาะให้เห็นตัวตนของเขาก่อนที่เราจะไปดูในชีวิตออกวิ่งซึ่งมีรายละเอียดมากกว่านี้นะฮะ7เรื่องจริงที่เจอมากับเอกอัลต้า1คือเป็นช่างซ่อมเครื่องปรินเตอร์เนี่ยปัจจุบันมี1สาขา เป็นเจ้านายตัวเองแล้วก็เป็นมีลูกน้องคนเดียวก็คือตัวเองนั่นเองนะข้อที่2ความรักนะคบกับภรรยามาตั้งแต่อายุ16ปีนะเป็นแฟนกันมาตั้งแต่16ปีนะปัจจุบันก็30กว่าเนาะ อันที่3ก็คือ เดี๋ยวนะความรักย้อนไปถามว่ากลัวเมียไหมแน่นอนกลัวเมีย <laughs> เป็นประธานชมรมคนรักเมียนะฮะแล้วก็ สิ่งที่เมียบอกว่า เอก อยู่ในกรอบ ทุกอย่างในชีวิตนะไม่ว่าจะเป็นงานครอบครัวนะฮะการเป็นสามีนู่นนี่นะแต่สิ่งเดียวที่ทำให้เอกมีอิสระนะอยู่นอกกรอบได้ก็คือการวิ่งนะฮะ ข้อ3ไปดูบ้าน บ้านเป็นระเบียบมากนี่อาจจะเป็นทำให้ชีวิตเขา มีระเบียบมากนะครับมีระเบียบแบบแผนมากบ้านสะอาดเรียบร้อยเป็นระเบียบมาก เป็นบ้านที่เป็นระเบียบที่สุดเท่าที่ผมเคยเจอมาแล้วในการไปเยี่ยมบ้านนักวิ่งนะฮะ ข้อที่4ผลงานรางวัล การันตีนะเป็นนักวิ่งตัวจริงสายแข่งนะได้ ถ้วย overall หลายต่อหลายงานนะครับข้อ5เป็นยูทูบเบอร์สายวิ่งที่มีความต่างจาก คนอื่นๆเลย วิ่งเพื่อทำ challenge ต่างๆนะฮะวิ่งแข่งกับจักรยานขึ้นดอยวิ่งแข่งกับเคอรี่วิ่ง test รองเท้าที100กิโลอะไรเงี้ยนะฮะวิ่ง test รองเท้าที50กิโลนะสาย ultra จริงๆสายยูทูบเบอร์ ที่สร้างความแตกต่าง ข้อ6นะฮะพลังผักนะฮะ กินนะเริ่มต้นใช้ชีวิตอยู่สายพลังผักเนี่ยมา14 ปีแล้วนะ14 ปีแล้วถ้าจะไม่ผิด และข้อที่7เป็นประธานคนแรกและคนเดียวของเต่ารันนิ่งที่เชียงใหม่นะครับ นั่นคือเอกอัลต้าพลังผักที่ Runner Journey ได้ไปเจอมานะครับก็ อยากให้ทุกคนรอติดตามเนาะถ้ามีคนถามว่าจะได้ดูเมื่อไหร่อันนี้ก็ยังไม่รู้เนาะแต่ว่าจะได้ดูเร็วๆนี้แหละแล้วก็ กำลังจะตัดนะยังไม่ได้ตัด <laughs> ก็จะ on air ทางวิภานะช่องวิภานะครับก็อยากให้ทุกคนติดตามแล้วก็เดี๋ยวก็จะมีตอนของคนอื่นๆอีกเยอะเลยมีหลายท่านเลยนะครับรวมถึงปอโดดเดี่ยวที่จะเล่าให้ฟังกันในตอนหน้าด้วยนะครับสำหรับตอนนี้คงต้อง ขอลาและขอบคุณที่สำหรับการติดตามพอดแคสต์นะครับอยากฟังเรื่องอะไรเนาะ วันก่อนไปอ่านเรื่องการนอนเนาะไปอ่านเรื่องของอาหารเนาะ อาหารไปอ่านเรื่องคอเลสเตอรอลอันนี้ก็อยากจะมาเล่าให้ฟังเอาสิ่งที่ได้จากการอ่านหนังสือ มาเล่าให้ฟัง ก็เป็นภาพรวมของ Runner's Journey Podcast ว่าเราก็คงมีทั้งเรื่องของนักวิ่งเรื่องของการไปเจอนั่นเจอนี่เรื่องของ race เรื่องของตารางซ้อมเรื่องของหนังสือ พัฒนาคุณภาพชีวิตที่เกี่ยวกับสุขภาพเนาะ ไขมันดีคอเลสเตอรอลอะไรยังไงการได้ไปอ่านได้ไปเจอนั่นเจอนี่นะเป็นกรอบกว้างๆของ Runner's Journey ที่เราจะได้คุยกันนะครับก็หวังว่าเช้านี้ระหว่างวิ่งไปด้วยฟังไปด้วยหรือขับรถไปทำงานก็จะมีความสุขกับการวิ่งนะฮะนี่คือ รินรัว <laughs> ตอนนี้ 5:38 แล้วนี่คือ Runner's Journey Podcast นะครับขอบคุณที่ติดตามรับฟังสวัสดีครับ คุณกำลังฟัง Runner's Journey Podcast